สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้ก็อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ หลังจากหายไปอีกแล้วนะคะ 5 วันเนาะ กลับมาแล้วนะคะ มาในหลังเกมการแย่งชิงศึกการเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะคะ มันก็ นะคะ เกมเมื่อคืนค่ะลิเวอร์พูลนะคะ ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะคะ ทีมจ่าฝูงที่มีแต้มนำลิเวอร์พูลเพียงแค่1แต้มเท่านั้นนะคะ เกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยหมายมั่นปั้นมืออย่างหนักนะคะ ว่าจะต้องเก็บ3แต้มในเกมนี้ให้ได้ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บ3แต้มได้อย่างที่หลายๆคนเนี่ยคาดหวังไว้ รวมถึงติ๊กเองก็คาดหวังว่าเกมนี้เราต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องแบบว่าเอาจ่าฝูงคืนมาให้ได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเราเนี่ยได้เปรียบอาร์เซนอลเพราะว่าเราลงเล่นในบ้าน แต่นี่เป็นเกมที่2แล้วนะคะ ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอในบ้านจ้านะคะ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยเสมอกันติดต่อกัน2เกมนะคะ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้กับลิเวอร์พูลมาก่อน ปกติแล้วนะคะ ก็จะมีแบบเสมอแล้วก็มาชนะนะคะ แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยในรอบหลายปีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอ2เกมติดต่อกันในบ้านแล้ว นี่นะคะ เกมที่14 ในบ้านนะคะลิเวอร์พูลเองก็ เสมอนะคะ ยังไม่แพ้ใครแต่เป็นเสมอ2เกมละ ชนะ12เกม เสมอ2เกมเนาะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ได้ป้า มันไม่ได้ป้า เราต้องแบบตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยเนี่ยเกมเนี้ยเราต้องเอาละ หลายๆคนอาจจะรู้สึกเอ้ยพอใจการมี1แต้มในการเจอกับทีมระดับท็อป การเจอกับจ่าฝูงนะ ที่แบบเบียดแย่งกัน การมี1แต้มเนี่ยสำหรับบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วมันดีละ แต่สำหรับติ๊กติ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไปดูภาพรวมจริงนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมนี้สู้กันได้อย่างสนุกแล้วก็สูสี แล้วก็อย่างนึงมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เราเองก็พลาด เพราะว่าในช่วง 10 นาทีแรกเราไม่สามารถตั้งเกมตัวเองได้ พอตั้งเกมตัวเองไม่ได้ปุ๊บนะคะ เราก็โดนเลยตั้งแต่นาทีที่4นะคะ โดนตั้งแต่นาทีที่4พอโดนนาทีที่ 4 จากกาเบรียล มากัลเยสปุ๊บ เราก็ยังคงไม่สามารถที่จะตั้งเกมได้ ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการตั้งเกม ใช้เวลาอยู่นะคะ จนกระทั่งประมาณนาทีที่ 10 11 เป็นต้นไปนะ เราถึงที่จะเริ่มตั้งเกมตัวเองได้บ้างนะคะ ก็สไตล์ของลิเวอร์พูลค่ะ ไม่โดนก่อนก็ยังไม่ตื่นตัวใช่ไหมนะคะ แล้วก็เกมเมื่อคืนค่ะ ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยกลางเราก็สู้กลางของอาร์เซนอลไม่ได้จริงๆ ปฏิเสธไม่ได้ แต่เมื่อ1ค่ำคืนที่ผ่านมาคนที่โดดเด่นมากๆเลยคือคนนี้ วาตารุเอนโดโดดเด่นยังไง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปที่ภาพรวมของเกมก่อน เพราะว่าที่รู้สึกว่าวันนี้ มันเป็นเกมที่คุณภาพแหละสู้กันได้อย่างสนุกสูสีแล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยกองกลางเรามันคนนอกจากคนที่โดดเด่นอย่างวาตารุเอนโดแล้วอีก2คนอย่างทางด้านของโซโบสไลอาจจะไม่ได้โดดเด่นในแง่ของเกมรุกเท่าไหร่แต่จะไปโดดเด่นในแง่ของเกมรับนะคะอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้ยมีความแบบจะให้ใครเป็น Man of the Match ดีนะคะระหว่างวาตารุเอนโดแล้วก็โกนาเต้อันนี้ Man of the Match ในฝั่งเรานะที่เรารู้สึกว่าเล่นดีมากๆสำหรับติ๊กติ๊กมีความเอ็นเอียงไปที่ทางหน้าของโกนาเต้เพราะโกนาเต้เมื่อคืนคือ การดักบอลเอ่ยการตัดบอลเอ่ยเราจะเห็นว่าหุ้ยติดโกนาเต้เราจะเห็นคนภาคบอกว่าติดโกนาเต้ติดโกนาเต้ติดโกนาเต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเมื่อคืนโกนาเต้ในการตัดบอลการเก็บกินในพื้นที่สุดท้ายว่าทางหน้าของโกนาเต้ทำได้อย่างดีนะคะในแง่ของเกมรับค่ะส่วนเมื่อคืนค่ะก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลค่ะที่มีอยู่คนเดียวทุ่นๆที่เป็นแบ็กซ้ายจริงๆแบ็กซ้ายธรรมชาตินะคะก็ได้รับบาดเจ็บแล้วเรียบร้อยนะคะอาการบาดเจ็บรุนแรงแค่ไหนก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่คนนี้กันหน่อยนะคะอย่างที่ที่บอกไปค่ะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะวาตารุเอนโดนะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ผลงานได้ดีมากๆเลยนะคะโชว์ผลงานได้ดีถึงขั้นที่แบบโอ้โหแฟนบอลต่างประเทศก็ออกมาชมนะว่านี่คือ19ล้านยูโรที่จ่ายไปแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะเมื่อคืนค่ะวาตารุเอนโดนะคะก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมหลังจากที่ได้รับโอกาสในการลงเล่นนะคะได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้นคล็อปให้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนหนึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่วาตารุเอนโดได้ลงเล่นก็เพราะว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเจ็บแต่ติ๊กว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่เขาเนี่ยได้สามารถแบบโชว์ฟอร์มซื้อใจเยอร์เก้นคล็อปได้แล้วก็มันพิสูจน์ได้ว่านับตั้งแต่เกมกับคริสตัลพาเลซเนาะตอนนั้นที่เจอปัญหาว่าโดนคู่แข่งบีบแล้วหลังจากนั้นเรารู้ว่าเขาเรียนรู้การเอาตัวรอดได้แล้วมันเป็น2เกมใหญ่ที่วาตารุเอนโดลงเล่นแล้วเล่นดีนะตั้งแต่เกมกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็โดนชมว่าเอ้ยเล่นดีมากอะไรอย่างเงี้ยพอมาเกมนี้กับอาร์เซนอลก็โดนชมว่าดีมากบางคนยกให้เป็น MVP ของลิเวอร์พูลในเกมนี้เลยนะคะ แล้วก็บางคนบอกหุ้ยนี่มันเป็น19ล้านยูโรที่คุ้มค่ามากๆเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแล้วก็สามารถเอาตัวรอดจากใบเหลืองที่2ได้แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเวลาที่โดนใบเหลืองเนี่ยมันเล่นยากการจะเข้าตัดบอลการจะเข้า tackle การจะอะไรก็ตามแต่มันจะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเพื่อที่จะไม่ให้โดนเหลืองที่2นะคะเมื่อคืนค่ะวาตารุเอนโดนะคะก็ ลงเล่นนะคะครบ90นาทีเลยนะคะลงเล่นครบ90นาทีแล้วก็ต้องบอกว่าการผ่านบอลเนี่ยผ่านบอลสำเร็จถึง42ครั้งจาก48ครั้งนะคะสัมผัสบอลค่ะ60ครั้งด้วยกันนะคะครอสบอลสำเร็จ1ครั้งนะคะวางบอลยาวสำเร็จ1ครั้ง tackle 3 ครั้งนะคะสำเร็จทั้งหมด 3 ครั้งเลย แล้วก็สกัดบอล 2 ครั้งนะคะ สามารถ recovery หรือการเอาบอลกลับมาครองได้เนี่ยทั้งหมด 5 ครั้ง แล้วก็การดวลบอลบนพื้นเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝรั่งบอกนะชมเลยว่านี่คือมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในเกมวันนี้ แล้วทุกคนคิดว่าอย่างไรคะคิดว่าดีหรือเปล่านะคะ คิดว่าดีหรือเปล่าก็ ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าหลังจากนี้จะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องไหมเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีแหละที่ แม็กอลิสเตอร์เนี่ยยังไม่กลับมา คือมันดีสำหรับวาตารุเอนโดที่เขาได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พิสูจน์ให้เยอร์เกนคล็อปเห็นว่าเฮ้ยเขาดีพอที่จะเล่นในตำแหน่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม็กอลิสเตอร์อาจจะได้กลับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัด เพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเมื่อวานน่ะ ในฝั่งของเคอร์ติสโจนมันก็ยังคงมีความติดประมาทอยู่ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ พอเปลี่ยนตัวเอาไรอันกาเฟนแบกลงมาอย่างเงี้ยมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่ เพราะว่าอย่างไรอันกาเฟนแบกก็จ่ายบอลติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีการจ่ายบอลติดขัดติดขัดขัดยังมีจังหวะช้าอยู่ คือติ๊กไม่ค่อยชอบไรอันกาเฟนแบกตรงที่เขาไม่ค่อย active แล้วก็ปัญหาคือเขาเนี่ยจะชอบจ่ายบอลขาดมากแต่น้ำหนักมันขาด อย่างเกมเมื่อคืนก็น้ำหนักขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในบางเกมเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อย่างทางด้านของโซโบสไลก็มีการแบบเวลาเล่นเกมใหญ่แล้วกดดันอะไรอย่างเงี้ย ดีว่าถ้าหากว่าสมมุติว่าได้วาตารุเอนโดมายืนตรงกลางแล้ว ทางซ้ายนะคะมิดฟิลด์ตัวซ้ายเนี่ย box to box เนี่ยเป็นทางด้านของ ในส่วนของแม็กอลิสเตอร์มันก็น่าจะช่วยให้ทีมแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ดูมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่าแล้วก็อาจจะกดดันในส่วนของ โซโบสไลได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในตำแหน่งของโซโบสไลมันไม่มีใครกดดันเนาะมันไม่มีใครกดดันที่แบบเฮ้ยเล่นได้ดีกว่าโซโบสไลนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเราไปพูดถึงประเด็นนี้หน่อยนะคะ ไปพูดถึงประเด็นเรื่องของการแฮนด์บอลหน่อยนะคะ เพราะว่าโอ้โห เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีดราม่าในเรื่องของการตัดสินอีกแล้วนะจ๊ะ ผู้ตัดสินในเกมนี้นะคะคือคริสคาวานาดค่ะ ส่วนผู้ตัดสินที่เป็นผู้ตัดสิน VAR นะคะ คือในส่วนของจอห์นคุกนะคะ ถ้าติ๊กจะไม่ผิดนะจอห์นคุกหรือคูดนี่แหละ something นะคะ แต่รู้ว่าเขาคือคนที่เป็นคนที่ไม่ได้แจกใบแดงให้กับทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะคะ ตอนที่มีการปะทะกันในกรอบเขตโทษนะคะ ที่ทำให้ทางด้านของ เฟอร์จิลฟานไดค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นที่ต้องพักนานถึง 6 เดือนด้วยกันนะคะ ทางด้านของในจังหวะนี้ค่ะ มันเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลนะคะ บอลเนี่ยอยู่ในแดนของอาร์เซนอลแล้วมันเป็นจังหวะที่ มันปฏิเสธไม่ได้ว่าในจังหวะนี้มาร์ตินโอเดการ์ดลื่นจริงๆนะคะพอลื่นปุ๊บเนี่ยแต่จังหวะการลงอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้ว่า จังหวะของโอเดการ์ด ไม่ได้มีความเป็นธรรมชาติ เพราะว่ามันเห็นแบบมันเอาจริงๆถ้าทุกคนมองด้วยใจที่ ไม่ได้เอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เราจะเห็นว่า จังหวะการลงมันไม่เป็นธรรมชาติแล้วมันดูมีเจตนาเหมือนใช้มือ เล่นบอลนะคะ ฝรั่งก็แซวว่าเอ๊ะนี่มันฟุตบอลหรือเป็นบาส NBA นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้มีการเช็ค VAR หรือเปล่า เพราะว่าเกมมันไม่ได้หยุดนะคะ จริงๆแล้วระหว่างเกมเนี่ยนะคะผู้ตัดสินในสนามอย่างคริสคาวานะเนี่ยก็คือปล่อยแหละ ปล่อยให้เล่นไปนะคะ แล้วก็มีการเช็ค VAR ไป ผู้ตัดสิน VAR อย่างคูดเนี่ยนะคะ บอกว่าจังหวะนี้ไม่ฟาวล์นะคะ ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่า เอ๊ะ สรุปแล้วมันเป็นจังหวะที่แฮนด์บอลหรือเปล่า มันควรที่แฮนด์หรือเปล่า แต่สำหรับติ๊กนะ อันนี้ในฐานะถ้าว่าเราตัดคำว่าแฟนลิเวอร์พูลออกไป หรือรวมถึงกระทั่งติ๊กไปอ่านคอมเมนต์แฟนอาร์เซนอลก็ตามแต่บางคนก็คิดว่าจังหวะนี้มันสมควรที่จะต้องเป็นใบแดง แล้วก็เป็นจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลนะคะ เพราะว่าเอาจริงมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าลงใดๆมันไม่มีความเป็นธรรมชาติอะยังไงมันก็ดูมันก็แฮนด์อยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าผู้ตัดสินเขามองมุมไหน หมายถึงว่าผู้ตัดสิน VAR นะคะ มองมุมไหนทำไมถึงให้จังหวะนี้ไม่เป็นจังหวะการแฮนด์บอล เพราะว่าเอาจริงถ้าหากว่าจังหวะนี้ ถ้าหากว่ามันมีการตัดสินผิดพลาดจริงๆ มันส่งผลต่อโมเมนตัมของเกมนะ เพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ประตูจุดโทษนะคะ มันอาจจะโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนรูปเกมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ยังคงรออยู่ติ๊กยังรออยู่ว่ายังรอคำชี้แจงจังหวะนี้อยู่ว่าเอ้ยทางด้านของสมาคมผู้ตัดสินองค์กรโปเกมอนเนี่ยจะออกมาชี้แจงว่าอย่างไรนะคะอ่ะก็ข้ามไปนะคะ ก็ข้ามไปนะคะ ก็หวังว่าจริงๆประเด็นพวกนี้ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเกมใหญ่ และเป็นเกมที่ โอ้โห มีการแย่งชิงตำแหน่งกัน เพราะว่ามันส่งผลเนาะ เพราะนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีดราม่าในเรื่องของการตัดสินอยู่นะคะ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ยังคงมีการดราม่าในเรื่องของการตัดสินอยู่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย แบบ ก็ยังมีความแบบ what the fuck นึกออกปะทุกคนมันยังเป็นแบบคำถาม question mark ให้เราได้คุยกันได้ถามกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ตัดสินคิดอย่างไรตัดสินอย่างไรกับเกมนี้กับจังหวะนี้นะคะอ่ะทีนี้ไปเรื่องของ ซิมิกัสกันหน่อยนะคะซิมิกัสค่ะเมื่อคืนนะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าจังหวะทุกคนมันเป็นจังหวะความซวยอะที่ลงแล้วแบบ ถ้าลงมันไม่ดี ถ้าลงคือเอาไหลลงนะคะ โดนกระแทกนะคะ เป็นการเข้าปะทะกันระหว่าง ทางด้านของซิมิกัสกับทางด้านของโบกโยซาก้านะคะ มันก็เป็นจังหวะที่ลงแล้วก็ตอนแรกเราคิดว่าหุ้ยจะเจ็บกลัวเจ็บขาไปไปมาอ้าวไหลนะคะ ไหลกระแทกค่ะ เยื่องคลอปนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ค่อนข้างที่กังวลว่าเฮ้ยซิมิกัสจะไหปลาร้าหักหรือเปล่านะคะ ก็ ในบทสัมภาษณ์เนี่ยข่าวตอนแรกเนี่ยที่ติ๊กยังไม่เห็นก็คือเป็น ทางด้านของเจมทางด้านของพอจอยนะคะได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความกังวลว่าซิมิกัสอาจจะไหปลาร้าหัก ถ้าไหปลาร้าหักบอกเลยค่ะ 3-4 เดือนนะคะประมาณนั้นอาจในกรณีที่ถ้าหากว่าในกรณีที่ไม่ได้ผ่าตัดอ่ะอาจจะพักนานไม่เท่าขนาด ในส่วนของโรเบอร์สันนะแต่ถ้ามีการต้องผ่าตัดอ่ะ แน่นอนเลยระยะเวลาประมาณโรเบอร์สันแหละ 3-4 เดือนนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีการผ่าตัดจะประมาณ 4-6 สัปดาห์ที่ต้องใช้แบบการประคองนะคะใช้การประคองแขนนะคะเหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปนะอันนั้นในกรณีที่ไม่ผ่าตัดนะคะก็เสียหายมากๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะคะทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากจบเกมว่า ถ้า เขายินดีนะเขาบอกเขายินดีนะที่จะมอบไหปลาร้าของเขาเนี่ย ให้กับซิมิกัสถ้าหากว่ามันทำให้ซิมิกัส ฟิต กลับมาฟิตได้สามารถลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลต่อได้นะคะซึ่งบอร์ดเองก็ ดูเซ็งกับจังหวะนี้เหมือนกันเพราะว่าเรามีแบ็กซ้าย2คนน่ะทุกคนที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติแต่ท้ายที่สุดเนี่ย ก็เจ็บทั้ง2คนแล้วก็ไม่รู้ว่าซิมิกัสเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนก็คงต้องรอดูผลสแกนว่า จะ confirm มาว่าจะต้องพักกี่เดือนกี่สัปดาห์นะคะจะต้องมีการผ่าตัดไหมเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะคะในส่วนคู่กรณีค่ะอย่าง โบกาโยซาก้านะคะก็บอกว่าผมแบบขอโทษกับเหตุการณ์นี้จริงๆนะคะเขาบอกว่าแบบขอโทษกับเหตุการณ์นี้จริงๆแต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นจังหวะ 50-50 อะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของโบกาโยซาก้าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แบบนี้นะคะส่วนอาการบาดเจ็บของซิมิกาจะร้ายแรงแค่ไหนก็คงต้องรอติดตามกันต้องรอดู confirm จากสโมสรนะคะหรือรอบทสัมภาษณ์จากเยอร์เกนคล็อปอีกทีนึงนะคะว่า ซิมิกัสนะคะจะพักรักษาตัวนานแค่ไหนจะเจ็บนานแค่ไหนจะได้ผ่าตัดไหมนะคะก็คงเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะคะทีนี้ค่ะในกรณีที่ซิมิกัสเจ็บจริงๆเราก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้คือคงต้องใช้แบ็กซ้ายจำเป็นละอย่างทางด้านของโจโกเมสนะคะที่ลงเล่นในเกมเมื่อคืนนะคะลงเจ็บปุ๊บนะคะพอเจ็บปุ๊บเปลี่ยนปั๊บทันทีนะคะ ก็ เดินเข้าอุโมงค์ไปเลยทันทีนะคะโกเมสลงเล่นเมื่อคืนก็ได้รับความชมเยอะเหมือนกันนะเอาจริงที่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งเกมที่เนี่ยถ้าหากว่าเรานับย้อนไปน่าจะเป็น4เกมละที่ เขาลงเล่นและเขาเล่นได้ดีต่อเนื่องทั้งการเป็นตัวสำรองทั้งการเป็นตัวจริงนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ในส่วนของแบ็กซ้ายเพราะว่าอย่างที่บอกว่า1คือโจโกเมสเนี่ยเล่นได้แล้วก็คล็อปเนี่ยก็มีการปรับระบบด้วยว่าเราอาจจะเล่นเวลาเรายืนเนี่ยแน่นอนแล้วว่าเราเล่น 4-3-3 อยู่แล้วแหละเราเล่น 4-3 อยู่แล้วแต่เวลาเราเล่นเกมรุกเนี่ยเราเล่น 3-4-3 มันสามารถปรับระบบได้สามารถปรับระบบได้นะคะแต่ต้องมาดูว่าเจอร์เกนคล็อปจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรแต่ที่คิดว่าเขาเนี่ย จะเล่นแบบนี้แหละนะคะ จะยืน 4-3-3 นี่แหละ แล้วก็เวลาเติมเกมรุกก็จะเล่นบางทีเล่น 3-4-3 บางทีเล่น 3-5-2 อะไรอย่างเงี้ย คือมันปรับได้ระบบมันเล่นได้นะคะ หรือบางทีก็ จะเป็นเล่นแบบ 3-4-2-1 อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็มาดูว่าเยิร์นคล็อปจะมีแผนการจัดการอย่างนี้อย่างไรนะคะ แต่หลังจากเนี้ยลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้มีงานยากอะไรมากมายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเกมยากๆมันก็เริ่มผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่มันก็เป็นช่วงแบบว่าคริสต์มาสที่อาร์เซนอลก็เคยนำเนาะ แต่ปีที่แล้วก็นำตอนคริสต์มาสแล้วก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะคะ แต่ตอนนี้ติ๊กว่ามันยังอยู่ในเส้นทางอ่ะ มันยังอยู่ในเส้นทางอยู่ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ดีสำหรับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลิเวอร์พูลสะดุดแอสตันวิลล่าก็สะดุดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอสตันวิลล่ามีโอกาสที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูง แต่ท้ายที่สุดเนี่ยไม่สามารถเป็นได้เพราะว่าเขาเองก็สะดุดเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็มารอดูนะคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน ตอนนี้นะคะ อันดับยังเท่าเดิมนะคะ 1 2 3 ยังคงเป็นอาร์เซนอล แต้มยังคงตามหลังกันเพียงแค่1แต้มนะคะลิเวอร์พูลค่ะเป็นรองจ่าฝูงนะคะ ตามหลังอาร์เซนอล1แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลมีแต้มเท่ากับทางด้านของแอสตันวิลล่าแต่ประตูได้เสียลิเวอร์พูลเนี่ยดีกว่าทำให้อยู่เป็นรองจ่าฝูงนะคะอยู่อันดับ2เนาะ และนี่คือรอบรู้เรื่องหงส์กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในรอบรู้เรื่องหงส์กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย